สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับ และวันนี้ผู้โชคดีที่ได้รับคอมจาก e v a Elfie ก็ได้เดินทางมาถึงนครนายกแล้วเขามาถึงโรงสีเลยนะคิดดูแล้วกันครับเขายอมมารับคอมเลยวันนี้ครับดังนั้นเนี่ยเราจะไปหาผู้โชคดีแบบเซอร์ไพรส์กันนะครับ อยู่ตรงนี้เรียบร้อยครับ เข้ามาเลยฮะ เราอยู่กับผู้โชคดีครับที่ได้รับคอมของ Eva Elfie นั่นเองครับ เล่นกิจกรรมจาก iHAVECPU เข้าไปก็คือแบบโอ้โหแล้วโชคดีจริงๆนะหนึ่งในสามหมื่นห้าพันคนนะ
งงมาก
งงเลยนะไม่รู้วันนี้มาจะได้รับคอมหรือเปล่า
ได้เถอะค่ะแม่มาด้วย
ได้เถอะค่ะแม่มาด้วย
เอาเอาแม่เอาแม่เอานี้เอาแม่มาขู่ด้วยเหรอเอาเอาเอามาขู่ด้วยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคอมกันว่าคอมนั้นจะเป็นยังไงนั่นเองครับไปไปดูกันเลยฮะ อ่ะดังนั้นนี่คือน้องฮิกกี้แล้วกันที่เรียกพี่เรียกฮิกกี้แล้วกันนะครับนี่คือผู้ได้รับคอมจาก
ได้ได้ค่ะ
Eva Elfie ในส่วนของที่เป็นกิจกรรมแจกคอมทั้งเครื่องที่มีลายเซ็นของ Eva ด้วยนะครับแล้วก็สเปคนั้นไม่น่าเกลียดเอาไปเล่นเกมเลยนะวันนั้น
Valorant กับเคาน์เตอร์ค่ะ
Valorant อืม Valorant Counter นี่ถามความรู้สึกหน่อยสิตอนเล่นเนี่ยคิดยังไงเล่นไปคิดไปอย่างนั้นเหรอหรือว่ายังไงคะไหนลองเล่าให้ฟังสิ
คือ ปกติหนูจะเล่นกิจกรรมพวกนี้อยู่แล้ว คือไม่ได้หวังได้อยู่แล้ว
อืมอืม
คือแบบว่าร่วมสนุกขำๆ
อ่า เคยได้มาก่อนไหม
เครื่องแบบนี้ไม่เคยได้ค่ะแต่
เคยได้เล็กๆน้อยๆอ่าเล็กๆน้อยๆนี่คืออย่างเช่นอะไรครับเล็กๆน้อยๆอย่างว่า
ใช่ ก็ส่วนใหญ่หนูจะติดตามพวกเพจการ์ตูนเยอะค่ะแบบเขาก็จะจัดกิจกรรมได้ของรางวัลกุ๊กกิ๊กเป็นโปสเตอร์เป็นนู่นเป็นนี่บ้าง
อืมฮึ อ่า เบาๆแต่นี่คือของหนักเลยก็คือ
ใช่ ใช่ของหนักคือแบบเหมือนถูกหวยเลยค่ะ
มือถือหัวเลยได้คอมทั้งเครื่องอันนี้มูลค่า
ใช่
สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันดับแรกเลยต้องขอบคุณทาง เอ เอ็ม ดี ด้วยขอบคุณ เอเอ็ม
ใช่
ดี Advanced Micro Device ด้วยครับ เอ เอ็ม ดี Thailand ใครไม่ดี เอ เอ็ม
ดี
ถูกต้องครับ ขอบคุณ ASRock ด้วยกิจกรรมดีๆจาก ASRock ด้วยไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ ASRock Series Gen ครับ แล้วก็เมนบอร์ด ASRock บี หกห้าศูนย์ Pro อาร์ เอส นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็ติดตาม Eva Elfie อยู่แล้ว ก็เลยเริ่มสนุกสุดท้ายก็คือเป็นผู้โชคดีหนึ่งใน สามหมื่นห้าพัน คนที่ผมไลฟ์สดไปตอนนั้นดีใจไหมถามตรงๆดีใจไหม
ใช่ค่ะ ดีใจค่ะคอมพังพอดี
คอมพังพอดีแม่อะไรจะจังหวะมันจะเป๊ะขนาดนั้นนะคอมอะไรก็พังหมดพอดีนะ
power หนูระเบิดพอดีอะ
โอ้โห เหตุผลมาเต็มตรงนี้ power ก็ระเบิดอะไรมันระเบิดนะ
เล่นเล่นคอมอยู่ power ระเบิดคอมดับไฟดับทั้งบ้านเลย
โอ้โห โอ้โหเหตุการณ์บังเอิญแหละนะครับดังนั้นนี่ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องดีเอาตรงๆแล้วพี่เปาคงไม่มีอะไรพูดมากนอกจากคำว่าดีใจด้วยนะครับที่
ขอบคุณมากค่ะ
ได้รับคอมเครื่องนี้ไปอันนี้ไม่ปั่นแล้วนะก็คือได้รับจริงๆนี่แหละเดี๋ยวก็ยกกลับบ้านไปเลยสเปคที่ใช้อันเก่าเนี่ยจะพอรู้สเปคไหมฮะ
ไปหยิบมาก่อนได้ไหมหนูจดมา
อาจจะมาไปหยิบมาไปหยิบมา
<laughs> นี่ค่ะพี่
โอ้สเปคตั้งแต่สมัยพระเจ้าหางทรงพระเยาว์อ่ะ สเปคน้องเขาเป็น ไอ ห้า Gen แปด การ์ดจอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก กิก เออ อัพเถอะเครื่องเก่าพังพอดีเลยเหรอ
หนู ก็เนี่ยค่ะ power แล้วก็ระเบิดมาแล้วหนูก็เลยใช้ power น้อง
อ๋อเป็นไอจีโซนาแทน
ใช่
ทุกนี้ก็ยังเล่นได้อยู่
ใช่ stream ด้วยค่ะ
stream ด้วย
โหดมากเครื่องนี้คอมหนูก็จะกรีดร้องข้าง
หรอ
ใช่
เอามาเทียบกันตัวต่อตัวเลยไหมที่พี่จะอธิบายให้ฟังต้องซูมไปดูก่อนนะครับว่าเป็นสเปคของน้องเขาจริงๆนะครับสเปคค่อนข้างเก่าเลยฮะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ปอจะอธิบายให้ดูทีละขั้นแล้วกันสำหรับ ซี พี ยู ก่อนเลยนี่คือ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ หก core สอง thread Turbo ห้าจุดสาม สามสิบแปด เมก cache อันนี้คือที่มี Ryzen Eva Elfie ด้วยถามว่า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ มันแรงกว่า ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย เยอะไหมโห
พี่โหขนาดนี้นี่คือ
ถ้าเป็นรถแข่งก็คือสิบเสาอ่ะคนละเรื่องคนละโลกคนละมุม ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย จะไม่ผิดน่าจะหก core หก thread เจอ ไอ สามเจ็ดสิบ ก็แพ้แล้วอะ ซี พี ยู สองสามพันก็แพ้แล้วทีนี้ตัว ซี พี ยู ตัวละหมื่นแรงกว่าเยอะเยอะจริงๆเนี่ยแต่เมนบอร์ดเขาเป็น
โอเค
อาร์ โอ จี Strix บี สามหกศูนย์ เอช Gaming อันนี้เป็นตัวเล็กปกติแต่ว่าอันนี้จะเป็นบอร์ด
อืม
บี หกห้าศูนย์ นะครับ Pro อาร์ เอส จาก ASRock ตัว Heatsink หรือว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยจะสวยกว่าเดิมนะครับนี่คือ สามสิบสอง กิกยังไม่จบมันมีลายเซ็น Eva Elfie ให้ด้วยคือ บี หกห้าศูนย์ จาก ASRock นั่นเองดังนั้นขอบคุณด้วยขอบคุณแล้วพูดไป
ขอบคุณ ASRock ก็ขอบคุณ เอ เอ็ม ดีแล้วก็ขอบคุณ
ใช่
iHAVECPU ที่จัดกิจกรรมด้วยครับ
อ๋อ อันนั้นต้องขอบคุณอยู่แล้วครับ
อันนั้นก็ขอบคุณอยู่แล้วครับ
นี่คือ ASRock ครับต่อไปการ์ดจอเขาจะใช้แค่
โอเคค่ะ
หนึ่งศูนย์หกศูนย์หก กิกที่น้องฮิกกี้เขาใช้อยู่แต่ว่าอันนี้คือ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดหกร้อย ตัว Steel Legend ตัวนี้ถามว่าต่างจาก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เยอะไหมเอาตรงๆเลยคือ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย แรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ แรงเท่า สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ห้าสิบ เฟรมอะถ้าเล่น Valo หรือเล่น Counter ก็เป็นร้อยร้อยเฟรมอะขั้นต่ำสองร้อยเฟรมรู้จักเฟรมใช่ไหม
ค่ะ
ต่างกันเยอะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ถ้าสมมติว่าเล่น Cyberpunk นะ พี่ให้ส่วนต่างประมาณ ยี่สิบ เฟรมกับ ร้อย เฟรม คือเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยความแรงระหว่าง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย กับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก กิกคนละโลกนะครับ นี่คือ ASRock เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ตัว Steel Legend ด้วย แล้วแรงกว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์หก กิกแบบคนละเรื่อง คราวนี้รู้สึกว่าเครื่องนี้จะไม่มีชุดน้ำด้วย
ใช่ค่ะ
sink เดิม อันนี้พี่จะมีชุดน้ำนี่คือชุดน้ำสองต่อจาก ไอ ดี Cooling Pink Flow สองสี่ศูนย์ เอ อาร์ จี บี วี ทู นี่คือชุดน้ำจาก ไอ ดี Cooling Pink Flow สองสี่ศูนย์ เอ อาร์ จี บี วี ทู ที่เป็นชุดน้ำสองต่อสองร้อยสี่สิบมสีชมพูดังนั้นดีกว่า sink เดิมแน่นอนนะครับ แรมน้องเขาใช้ ดี ดี อาร์ โฟร์ สิบหก กิกจาก Kingston HyperX Fury Black มา สองพันสี่ ด้วยมา สองพันสี่ นี้เขาไม่ได้ใช้กันละเขาใช้ภาษาสองกันละดังนั้นเนี่ยเครื่องใหม่ของหนูเนี่ยจะถูกอัปเกรดจากความจุ สิบหก กิกกลายเป็น สามสิบสอง กิก
โอ้โห
แล้วเปลี่ยนจาก ดี ดี อาร์ โฟร์ กลายเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ แล้ว bus speed ของหนู สองพันสี่ อันเก่าใช่ไหมอันนี้ bus ห้าพันสองร้อย ก็คือเมกะเฮิรตซ์เนี่ยสูงกว่ากันเกิน สอง เท่า โอ้ แรงกว่าทุกมุม นี่ สามสิบสอง กิก power supply ก็ตัวเดิมเขาใช้ เจ็ดร้อย วัตต์ Smart อาร์
แล้วก็
จี บี แล้ว power supply ระเบิด
ระเบิด
ตอนนี้ใช้ อาร์ ที Sonas Rock สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์อยู่ ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold จาก Thermaltake จี เอฟ หนึ่ง หรือ จี เอฟ สาม ดูไม่ผิดโหนี่ จี เอฟ สาม อีก จี เอฟ สาม ก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมีสาย สิบหก pin ที่เป็นต่อเข้าไป Thermaltake จี เอฟ สาม Smart Zero Fan นะครับ ตัว Storage เลยก็ speed สูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย เมกก็คือต่างกันเกิน สิบ เท่า
อ่านแบบปึ๊บ
ไปไกลอ่ะเนี่ยแบบนี้ไปไกลกันอืมต่างกันเยอะดังนั้นนี่คือครบหมดแล้วนะครับพอดีน้อง
โอ้โหอย่างนี้เลยนะ
power supply ระเบิดพอดีคอมเครื่องเก่าก็พังพอดีแล้วสเปคที่ใช้เนี่ยก็อย่างเช่น ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อย หรือว่า RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ รวมถึงการ์ดจอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก กิกก็เก่าเกินไปดังนั้นเนี่ยก็จะได้รับคอมเครื่องนี้ไปแทนดูข้างในยังสวยไหม
หนูดูทุกวันเลยดูตั้งแต่วันที่ได้เลย คือรูปอนาถมากเลยค่ะ
ไหนไหนไหน
คือด้วยความที่ power supply ตัวที่ใช้อยู่อะสายมันสั้น
ครับ
มันเลยต้องอยู่ข้างนอกแบบนี้ค่ะ
มึงดู power supply น้องเขาดิเขาเปลี่ยน power supply ใหม่เขาใส่มาสั้นเนี่ยสายอยู่อย่างเงี้ย
คือแบบเคสมันปิดไม่ได้อะหนูก็ไม่รู้จะทำไง หนูก็เลยต้องตั้งน้องไว้สวยๆ
ดูสภาพ power supply ดิครับ
คือแบบว่าดูคือแบบ
เข้าขั้นวิกฤตเลยนะติดเตียงแล้วนะอันนี้
วิกฤต สุดๆ
โอ้โหเจ๊เขาบอกว่า X ใช่ป่ะแล้วข้างในดูดิเห็นเห็นเป็นบอร์ดสีเงินป่ะดูดิเห็นป่ะนี่มีแบรนด์ Eva Elfie ด้วยนะ
หนึ่งในความฝันเลยนะคะที่จะจัดเซตแบบนี้ คือด้วยความที่หนูชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กค่ะ
อืออ๋อเหรอ
ใช่ แล้วหนูอะอยากได้คอมแบบนี้มานานแล้วแต่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่งบหนูมีเท่านั้น หนูก็เลยได้เท่านั้น
อ๋อ
แล้วหนูก็ใช้มาตลอด
อยู่ดีได้ฟรี
งงไหม
happy
ตื่นถูกหวยก็อย่างที่บอกอะค่ะ
เหมือนตัวหวยสี่หมื่นสามพัน
ใช่
ในเครื่องนี้ สี่สามเก้าเก้าศูนย์ นะครับ และเป็นสีชมพูด้วย ทุกอย่างนั้นมันคือ gen ใหม่ล่าสุดอยู่แล้ว ซี พี ยู ก็เป็น เจ็ดพัน ซีรีส์อย่าง เอ เอ็ม ไฟว์ การ์ดจอก็เป็น เจ็ดพัน ซีรีส์แรมก็เป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ สามสิบสอง กิก แล้วยิ่งมีแรมเซนของ Eva Elfie ขึ้นมาอีก นั่นแหละครับ เอาไปหมดเลย เดี๋ยวยกให้ทั้งหมดเลยทั้งกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย มีอะไรฝากบอกไหมฮะ บอกกล้องได้เลยครับ
ก็ทาง iHAVECPU นะคะ มีกิจกรรมตลอดก็ติดตามกันได้ แล้วก็มีจัดโปรโมชั่นตลอด
นี่รู้มืออีกแล้วนะรู้มือ
อ่า
นี่คือรายการฝันที่เป็นจริงครับ ไม่ใช่หยอกครับหยอก นี่คือผู้โชคดีครับที่ได้รับคอมพิวเตอร์จาก Eva Elfie ครับในเซตของ Love Set นั่นเองครับจาก iHAVECPU ครับเย้ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือกิจกรรมดีๆจาก iHAVECPU แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ